อีกหนึ่งความน่าเป็นห่วงของเพื่อนร่วมโลกอย่างอัฟกานิสถาน เกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันภายใต้การปกครองของกลุ่มตาลิบัน ภาวะกดดันล่าสุดคือประชาชนส่วนใหญ่เริ่มมีอาหารไม่เพียงพอ เพื่อที่สำรองในฤดูหนาวที่จะมาถึง สวัสดีครับอยู่กับช่องทันโลก คลิปนี้จะมาตามติดประชาชนในอัฟกานิสถาน เริ่มขาดแคลนอาหาร ในเวลานี้อากาศเริ่มเปลี่ยนเข้าสู่ฤดูหนาว ประชาชนเริ่มออกมารวมตัวเป็นจำนวนมากกับความหวังที่จะได้รับบริจาคแป้งจากจุดแจกจ่าย ซึ่งจัดทำโดยโครงการอาหารโลก แต่ก็กลับถูกกลุ่มตาลิบันเข้ามาห้ามในการรวมตัวของกลุ่มประชาชนดังกล่าว สร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มประชาชนเป็นอย่างมาก มีการคาดการณ์ว่าหากสภาพอากาศในอัฟกานิสถาน มีความหนาวจัดประชาชนจำนวนมากจะถูกคุกคามด้วยความหิวโหยและความอดอยาก ประชาชนเกือบ 95% ของประเทศ จะพบกับหายนะภายในอีก 6 เดือนข้างหน้า เปรียบได้กับนรกบนดินเลยก็ว่าได้ ถ้ายังไม่มีความช่วยเหลือเข้ามา ก่อนที่กลุ่มตาลิบันจะเข้ามายึดอำนาจในอัฟกานิสถาน ในเดือนสิงหาคม รัฐบาลเก่าภายใต้การปกครองของประธานาธิบดีอัชราฟ กานี ได้เตรียมรับมือเกี่ยวกับภัยฤดูหนาวไว้แล้ว และได้มีการขอความช่วยเหลือจากประชาคมระหว่างประเทศเข้ามาช่วยเหลือ แต่เมื่อรัฐบาลของอัชราฟ กานีได้ล่มสลายไป กลุ่มชาติตะวันตกก็ได้ตัดความช่วยเหลือดังกล่าวออกไป เนื่องจากพวกเขามองว่าถ้ายังมีการช่วยเหลือและสนับสนุนไปยังอัฟกานิสถาน ก็จะเป็นการสนับสนุนการปกครอง ที่ถูกบีบบังคับจากกลุ่มตาลิบัน และยังได้มีการคาดการณ์จากผู้เชี่ยวชาญว่าฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงนี้อัฟกานิสถานจะเผชิญกับสภาพอากาศหนาวเย็น และจะยิ่งส่งผลกระทบต่อชาวอัฟกานิสถานที่ประสบความหิวโหยอยู่แล้ว ให้ต้องหิวมากยิ่งขึ้น และภัยจากความอดอยากจะขยายวงกว้างไปอีกหลายเท่าตัวอย่างไรก็ตามในฐานะเพื่อนร่วมโลกก็ขอให้พี่น้องรวมทั้งเด็กๆในอัฟกานิสถานผ่านวิกฤตนี้ไปได้โดยไว